ไปหาอย่างเงี้ยนั่งคุยกันอย่างเงี้ย
อืม
กระดิกขา แต่ในขณะที่กระดิกขากำลังที่ปากเขาจะมุบมิบมุบมิบไอ้นี่ไม่มุบมิบมุบมิบคือคุยกับพวกเหล่านี้
อื
คุยแต่ว่าเขาไม่มีใครว่าหรอก <laughs> แต่เวลานั่งคุยกับญาติโยมเนี่ยต้องนั่งอย่างนี้
ม อื ม อ๋อ <chuckles>
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่สำรวม
อ๋อ เขา เขาจะบ่เข้าใจเรา
<laughs> เออ เขาไม่สำรวมไอ้นี่ลำบาก
อืม
แต่สไตล์ของเรานี่คือเทวดาเขาไม่มีหัวโขน
ครับ
เขาไม่มีหัวโขนแล้วก็นั่งแบบสบายอกสบายใจนั่งกระดิกตีนไป
อืม
ถึงเวลาเราก็ไป พอแต่ไปขึ้นมาปั๊บพอแต่เราไปนี่ปั๊บก็มีพวกเทวดาก็เดินไปทั่วเดินไปเดินไปก็นั่งถามกันเรียก ถามกันก็มี เออ
ครับ
แต่มันทั้งนี้จะกลัวผีแค่นั้นแหละ
<laughs> โอ้ ผ่านขนาดนี้ไม่กลัวแล้ว ทีนี้
มันกลัวนะ
<chuckles> นะครับ
เออ
ใช่ แต่ก่อน <chuckles> แต่ก่อนยังไม่ได้ฝึกก็กลัวเนี่ย
ไม่ตอนนี้ก็กลัว
อ้าว ว่างั้นเหรอ
อ่า
อ้าว ผีกับเทวดาก็ยังว่า ก็บ่แม่นรูปแบบวิญญาณเดียวกันนะครับ
ไม่มัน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 เหมือนมันเหมือนกันแต่ว่ามันกลัว
อืม
มันกลัวแบบไหนคือมันกลัวก็ที่ว่า คือบางทีมันจะอยู่ก็ที่เราเห็นมากหรือเปล่า คือมันเมนมันเห็นอย่างเงี้ยคือวันนั้นเรามา พอแต่เราไปนอนเนี่ยพอแต่เราไปนอนนอนนอนไปนอนอยู่กับวัดแต่แรกวันนะ ทีนี้พอตะวันแปดค่ำเนี่ยแปดค่ำเนี่ยอยู่ๆมันก็มีเสียงเกลียวกราวเกลียวกราวขึ้นมามันก็เดินออกไปเราก็มอง มองไปมองมา แต่เราก็เดินไปว่าไป วันนี้เป็นวันแปดค่ำพรุ่งนี้แปดค่ำ เราจะต้องเดินทางไปไปบ้านพี่น้องเราไปญาติไปไปหาลูกหลาน ไปไปบอกให้เขาเนี่ย ทำกับข้าวใส่บาตรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็ไปมีไอ้ผีไอ้ไอ้นางไม้อะไอ้ไอ้ผีบ้านผีเรือนมันก็มาถามว่า ท่านจะมาหาใครวะ โอ้ ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้พอดีฉันจากโลกนี้ไปแล้วฉันอยากจะมาให้ลูกหลานของฉันเนี่ย คือทำกับข้าวไปให้ใส่บาตรตอนเช้า เขาก็เลยลูกลูกเขากำลังนอนอยู่เนี่ย นางอย่างเงี้ย เช้านี้เนี่ยพระมาบิณฑบาต พระไม่ได้มาบิณฑบาตหุงข้าวทำปลากระป๋องเด้อไปไปซื้อปลาทูมาทอด แล้วก็เอาไปไปไปใส่บาตรพระเด้อ แล้วแม่จะคอยรับอยู่ที่นั่นพ่อจะคอยรับอยู่เขาก็ไปกันเป็นแถวเลย พอสักพักหนึ่งขึ้นมาประมาณตีสามเนี่ยเขาก็จะเดินมาเนี่ย เฮ้ยถ้าตีสามแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยมานัดกันอยู่ตรงนี้เด้อ ไอ้เราก็เดินมาไอ้มันมันก็เดินมาพอตีสามมันก็เดินมา เดินมาเดินมาก็มาเข่าเข่าไอ้ไตตรงนั้นคือ ที่นี่ไอ้ไอ้ตัวหลวงพ่อเองนี่ก็นอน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 เขาก็นอนอยู่ใกล้ๆอ่ะ แต่พอพอพอไอ้ตอนไปนี่เราก็เห็นมันไอ้ตอนกลับมาเราก็เห็นมัน เอ๊ะทำไมผีนี่ทำไมคนพวกนี้มันเดินเข้าศาลาวะ มันเป็นเพราะอะไร พอสักพักหนึ่งพอแต่มันแจ้งขึ้นมาแล้วเรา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 ก็เอามือน่ะไปแหวกไอ้ผ้าขาวอยู่ใต้ฐานมันมีแต่กระดูกคนนะ
อืม
ประมาณยี่สิบสามสิบกระดูกอ่ะมันมันวางโกดเอาไว้ในใต้กระดูก
ครับ อืม
โอ้โหนี่กูมานอนอยู่กับผีทั้งคืนเลย
<chuckles>
พอมาเห็นเนี่ยตัวนี้ จากนั้นเป็นต้นมาเราก็หนีเลยเราไม่อยากเห็นผี เพราะบางทีมันก็มามองเรา ไอ้เราก็มุดนาเฉยเพราะทั้งนี้กับผีกับวิญญาณเนี่ยมันไม่มีอะไรไปบังกันได้
ครับ
คือมันจะเห็นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
อืม
เออไอการที่มีตาทิพย์นี่มันไม่ได้นะไอ้ฮานี่
อืม
พอมันมีอยู่วันหนึ่งบางทีบางทีมันก็เห็นนะบางทีมันก็เดินมันมีวิญญาณตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกวิญญาณอะไรนะหน้าตามันก็เหมือนก็ใกล้ๆกับคนเนี่ยแต่มันก็เป็นกระหมี
ครับ
มันก็เดินมาเดินดุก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 มาไอ้เราก็เดินไอ้เราก็ยืนอยู่ตรงนั้นเดินไปมันเดินจากนู้นมานี่มันจะไปถ้าบ้านหลังนี้นี่กำลังฆ่าหมูแล้วก็แล้วก็เขาเขาที่นี่ไอ้น้ำคงน้ำข้าวคนหมูเครื่องในหมูน่ะที่เขาล่างอ่ะ
ครับ
อือฮึ
มันก็จะไปดูด
อืม
มันไปถึงบ้านเขามันจะไปดูดเพราะพวกนี้นี่ไม่ไม่เอาบุญกุศลนะ
ครับ
มันก็จะใช้ปากดูดชุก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 
อืม
ดูดเพื่อกินน้ำข้าวอ่ะ
ครับ
พอกินน้ำข้าวขึ้นมาเสร็จปั๊บแล้วเวลาเขาล่างหม้อข้าวมาต่างๆเขาเอาน้ำข้าวลงข้าวเม็ดข้าวลงมันจะไปดูดนะ
ครับ
พอดูดไปดูดมาขึ้นมาปั๊บถ้าบ้านหลังนี้นี่เขาแต่งงานมันจะเริ่มเกิดแล้วนะมันมาบางทีมาสี่ห้าตัวบอกว่าเฮ้ยไปเถอะเราแจ้งแล้วเรากลับบ้านเราเถอะว่าเงี้ยกูไม่กลับหรอกกูจะไปเกิดกับลูกคนนี้กูจะคอย
อืม
เชื่อไหมว่าพอมันไปเกิดจริงๆนี่ลูกเลวอย่างกับหมาเนี่ย
อืม
เออเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยพวกมึงรักษาศีลหน่อยเด้ออย่าฆ่าสัตว์เด้อเนี่ยไอ้พวกไอ้เนี่ยวิญญาณตัวเนี้ยมันไปเกิดแล้วแต่เราไม่รู้ว่าในคัมภีร์เขาเขียนว่าอะไร
ครับ
แต่เรารู้ว่ามันอยู่นะมันมันเป็นอย่างลักษณะหน้าตาปากมันจะดำแลมมันมันเดินนี่ก็มีนะเดินตุตะตุตะบางทีมันก็เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้
ครับ อืม ครับ
มันจะเป็นพวกกลุ่มไอ้อะไรนี่แหละเขาเรียกว่าไอ้ไอ้อะไรไอ้สี่ประเภทนี่นะแต่มันตัวไหนกันมาไม่รู้
ครับ
พอเป็นสี่ประเภทขึ้นมาก็แล้วก็เห็นพอมันเห็นขึ้นมาแต่เห็นตัวนี้มันไม่เท่าไรหรอกเราก็เออเราก็แต่ทีนี้เวลาเราขับรถนั่งไปกลางคืนเนี่ยมันบางทีมันก็ไอ้ที่เราเหลือเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยขับรถแบบมีสติหน่อยเด้อเพราะทำไมเนี่ยวิญญาณมันยืนอยู่ตรงเนี้ยขอบถนนเนี่ยบางทีมันก็ยืนนะไอ้นั่นก็วิ่งเดินวิวไปเอาไอ้นั่นก็วิวมาเพราะว่ารถที่มันคว่ำก็ดีมันหักลบถนนก็ดีเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ไอ้เจตพูดที่เขาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
อืม
มันทำให้จิตเราอ่อนแล้วมันมาแทรกแล้วมันก็หักหลบลงถนน
ครับ ครับ
แต่บอกนี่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 ไอ้สองคนเนี่ยมันยืนอยู่ตรงนี้นะเว้ยอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยมันก็เลยมาเราเห็นมัน พอแต่เรายืนเห็นมันบอกเนี่ย พระองค์นี่เขามองเห็นเรานะเว้ย
อืม
มันคุยกันนี่
<chuckles>
อ่าแต่แต่เขาไม่สามารถที่จะปิดบังเราได้ไง
ครับ
นี่เราเราเราไม่เรามากลัวไอ้ตัวนี้ แต่แทนที่เราจะกลัวเทวดาเราไม่กลัวเทวดานะเพราะเทวดานี่เขามาแบบกายละเอียดหน่อยแต่เขาผิวพรรณก็ดี
อืม
ครับ
แล้วก็เครื่อง การแต่งตัวเขารู้สึกว่าจะดีหน่อย
ครับ
ไอ้เจ้านี่มันไม่เคยอาบน้ำจักทีเลยหน้าตาดำคร่ำเครียด
อืม
จักมันจะไปเหนือไปใต้ไหนเรากลัวไอ้ตัวนี้เด้
อ๋อ
เนี่ยเรากลัวตัวเนี้ย
ครับ อืม ๆ เข้าใจแล้ว
มันก็เลยเป็นการเป็นการกลัวกลัวแบบหน้าตามันไม่ดี
อืมอา
เออ
กลัวความสกปรก กลัว กลัวความเหม็น
มันกลัวแบบมันกลัววิญญาณน่ะ
ครับ
แต่ไอ้พวกเทวดานี่ไม่กลัวนักนาคเนิงนี่ไม่กลัวนะ
อืม อา
นั่งคุยกัน
อืม
แกวันแปดค่ำสิบห้าค่ำนี่มันก็เดินออกเลยตุ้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 ย
อืม
การยมทูตหนึ่งยมทูตท่านนี้ก็มองเห็นอยู่
ครับ
ครับ กี่โมงแล้ว
โอ้ เพลินเลยอะ
เออ <chuckles>